สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอกูรูต่างๆฮะของทางด้าน The Ringer ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงครับว่าเฮ้ยใครจะแบบว่าโชว์ฟอร์มได้ดี หรือว่าใครจะเป็น X Factor หรือว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นของหลายๆคนฮะแล้วผมจะเอามาพูดเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่า แต่ละคนเนี่ยที่เป็นทำสื่อ The Ringer อยู่แล้วคลุกคลีกับ NBA เนี่ยเขามีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ preview เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก่อนที่เกมจริงจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่า แล้วก่อนหน้าที่จะไปฟังนะครับ ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ของเรา 3 ช่องไว้ด้วยครับ Double Clutch Basketball นะครับทางด้าน Serious Basket รวมถึงทางด้าน Six Man NBA ที่จะมานั่งวิเคราะห์กัน 3 คนให้ทุกคนฟังเลยครับ หลังจากเป็นการไลฟ์หลังเกมเนาะซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีการวิเคราะห์ต่างๆ อีกมากมายครับที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบการวิเคราะห์เกมเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่ในไลฟ์อยู่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในช่องใหม่ของเราได้ ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับทางช่อง Hoops Breakdown นั่นเอง ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ขอร้องแหละฮะ วานไปกดไลค์กด sub กันหน่อยนะครับ ก็มีคลิปเปิดตัวขึ้นไปเมื่อวานเนาะก็ถ้าใครอยากดูว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ก็ฝากช่องน้องใหม่นี้ไว้ด้วยนะครับ มาถึงคำถามแรกกันก่อนดีกว่าครับคำถามแรกเนี่ยก็คือการที่เฮ้ยทางด้าน Bucks หรือว่าซันเนี่ยจะมีการเกิดคำถามอะไรขึ้นบ้างไหมครับคำถามอย่างเช่นว่าเฮ้ยยานิสจะเล่นดีไหมยานิสจะหายเจ็บอย่างอะไรพวกนี้ฮะคำถามง่ายๆประมาณนี้เนาะซึ่งมาถึงคนแรกฮะทางด้านแดนเดวีนซึ่งผมจะรวมคนที่ 2 ไปเลยแล้วกันนั่นก็คือทางด้านโลแกนเมอร์ด็อกนะฮะเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้จักพวกแกดีหรอก แต่ว่าคำวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันน่าสนใจนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้พูดไว้เรื่องแรกที่เหมือนกันครับนั่นก็คือเรื่อง health หรือว่าการอาการบาดเจ็บต่างๆ ความสมบูรณ์พร้อมของทีมเนี่ยแหละว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง health ที่เขาคิดมากที่สุดคือเรื่องของทางด้านยานิสนั่นเองครับ โอเคแหละว่าเฮ้ยหลังจากผ่านฮอคส์มาได้โดยที่ไม่มียานิสถึง 2 เกมถูกไหมแต่ว่าเกมรับของ Phoenix Suns เนี่ยซึ่งในช่วง regular season อยู่อันดับ 6 ของลีกนะฮะ การที่ไม่มียานิสจะสามารถเล่นได้แบบการที่เจอ Atlanta Hawks หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับว่า เฮ้ย เอาแล้วถ้าไม่มียานิสล่ะ การเจาะเกมรับต่างๆ การเล่นลูกแบบไม้ตายของเขา หรือว่าการเล่นอะไรพวกนี้ฮะ มันจะยังเกิดขึ้นแล้วถ้ายานิสไม่ลงเกมแรก เกมแรกของซันจะสามารถได้ไปได้ง่าย ๆ เลยหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านแดนเดวีนตั้งคำถามไว้ครับ ซึ่งถ้าถามว่าการมีอยู่ของยานิสเนี่ยช่วยอะไรฮะพอได้ย้อนกลับไปดูในช่วง regular season นะฮะทางด้านของยานิสสามารถทำได้ไปถึง 80 แต้มนะครับ 2 เกมเท่านั้นนะ 80 แต้มก็เฉลี่ยเกมละ 40 แต้มนะครับ ในช่วงระยะเวลา 73 นาที และการยิงถึง 60%ครับ และในตอนนั้นเนี่ยทางด้าน main match up ที่มาจับนะครับ ก็คือทางด้านดีอันเดรไอตันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดยานิสไปก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าหนักใจพอสมควรถ้า เราวัดจากเกรดนี้นะ แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็จะไปหนักทางด้านของคริสมิดเดิลตันรวมถึงทางด้านจรูฮอลิเดย์ด้วยครับ ที่มันจะยากขึ้นต่อการทำแต้ม เพราะฉะนั้นฮะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทางด้านของแดนเดวีเนี่ยเริ่มคิดหนักแล้วครับว่าอ้าวอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยถ้ามันแบบว่าไม่มีทางด้านของยานิสเข้ามาเล่นในเกมนี้นะครับหรือว่าในเกมแรกหรือเกมที่ 2 ก็ตาม เอาจริงๆแหละรวมถึงการที่ยานิสไม่100%ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านแซคแครมนะฮะเขาบอกไว้ว่าเฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่นอกจากอาการเจ็บของยานิสเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน หรือว่าเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับบัคส์เนี่ยคือการ defense ครับว่าจะป้องกันการเล่น pick and roll ของ Phoenix Sun ยังไงเว้ย เพราะว่าในเกมที่บัคส์เจอกับ Hawks หรือว่าการเจอกับทางด้าน Brooklyn Nets เนี่ยการเล่นเกมใน perimeter หรือว่าการเล่น 2 แต้ม อย่างเช่น mid range อย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูเป็นปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้ drop coverage ใช่ไหม และถึงแม้ว่าทางด้าน Brook Lopez เนี่ยจะลองขยับใน 2 เกมสุดท้ายมาแล้วก็ตามนะว่า โอเคเล่น switch ไปเลยไม่เล่น drop coverage แต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยจะเลือกใช้แผนไหนในการเจอทางด้านซัน เพราะว่าถ้าลองมาเปรียบเทียบดูนะฮะ มีทั้ง devin booker มีทั้งคราวเดอร์หรือว่ามีทั้ง chris paul ต่างๆ ที่สามารถเล่นเกม mid range ได้ดีฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องเกมรับของทางด้าน Milwaukee Bucks เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งครับที่ต้องถกกันว่าจะสามารถแก้เกมได้อย่างไรนะครับ หรือว่าการที่ทางด้านบรูคโลเปสจะสวิชมาแล้ว แต่ว่าถ้าบรูคโลเปสมาเจอ chris paul เนี่ยก็เฮ้ยยังไงกันแน่นะ โอเคแหละ chris paul อาจจะไม่ได้มีความเร็วเหมือนแต่ก่อน แต่ว่า Intelligent IQ ต่างๆ ของเขาเนี่ยน่าจะสร้างปัญหาได้มากพอสมควรแล้วต้องอยู่ทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์แล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะแก้เกมไปทางไหนกันแน่ หรือว่าจะเป็นอีกคนครับที่มีความเห็นแตกต่างออกไปหน่อยอย่างแมตต์ดอลลิงเกอร์นะฮะเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าทางซันดันมาแพ้เกมแรกที่อาจจะนะฮะขอย้ำไว้ก่อนว่าอาจจะไม่มียานิสเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันแน่นะฮะ เพราะว่าขนาดที่ไม่มี MVP นะของทีมอยู่ เฮ้ย คุณยังไม่สามารถชนะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของซันที่น่าหนักใจแล้วถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมครับ ในการที่ทางด้านจรูฮอลิเดย์และคริสมิดเดิลตันจะนำทีมชนะ ก็แน่นอนฮะ อะไรมันก็เป็นไปได้หมดครับ เพราะว่าบาสเนี่ยมันเป็นลูกกลมๆเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรว่า เฮ้ย ใครเหมาะสมที่จะได้ legacy หรือว่าใครจะได้ผลประโยชน์จากการได้แชมป์นี้มากกว่ากัน ประมาณนี้ดีกว่า คือมันแปลเป็นไทยยากนะฮะ เอาเป็นว่าลองไปฟังแล้วกัน คือทุกคนอ่ะเหมือนตอบว่า chris paol ทั้งนั้นฮะ แล้วมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ไม่เลือกจะตอบคำถามนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าถ้าให้แปลเป็นไทยจริงๆเนี่ยคำถามนี้คือ อารมณ์ว่า มันจะเหมาะสมกับใครมากกว่ากัน หรือว่า legacy เนี้ยในตอนนี้นะเหมาะสมที่ใครจะได้ไปมากกว่า แล้วถ้าเป็นผมผมก็คงตอบว่า chris paul เหมือนกันครับ จากการเล่นมาอย่างเนิ่นนานถูกไหมแล้วการที่เขาเนี่ย ถูกเรียกว่าเป็น point guard ก็ว่าได้ในตอนปัจจุบันนี้หรือว่านานมาแล้วก็ตามเนี่ยคือทุกคนอ่ะผมรู้สึกว่าบางทีคนเชียร์บัคส์เองก็เอ้ยกูเชียร์ยานิสว่ะแต่ก็อยากให้ chris paul ได้แชมป์เหมือนกันอะไรประมาณนี้ผมว่ามันมีเยอะมากแล้วการที่ chris paul ผ่านอาการบาดเจ็บต่างๆ มานานมากแล้วแบบ ตอนที่อยู่ฮูสตันก็กลายเป็นว่าแกเจ็บแล้วทีมไม่สามารถผ่านไปได้ หรือว่าอาการบาดเจ็บที่อยู่กับ LA Clippers แล้วชอบมาในรอบ Playoff อีกอะไรประมาณนี้นะฮะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นช่วงปลายอาชีพของ chris paol แล้วครับ แล้วแกก็มาอยู่กับฟีนิกซ์ซันอ่ะคือมันเท่มากๆแล้วนะฮะ แล้วสามารถพาน้องๆขึ้นมาได้ถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ chris paol ได้มากกว่ายานิสเหมือนกันครับ และคำถามต่อมาครับว่าใครจะเป็น X Factor ที่จะเปลี่ยนซีรีส์นี้ได้ฮะ มันมีหลายคนมากๆ 3 จาก 5 เลยนะฮะ ที่เขาบอกมาว่า Deandre Ayton นี่แหละจะเป็น X Factor ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ลองไปฟังก่อนนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Deandre Ayton เนี่ย คือเอาง่ายๆฮะว่าเขาอาจจะต้องเจอทั้งยานิสแล้วก็บรูคโลเปสแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย คือการที่เขาทำดีมาตลอดทั้ง 3 ซีรีส์ถูกปะการแบบว่าเจอแอนโทนีเดวิส เจอนิโคลาโยคิช หรือแม้กระทั่งซีรีส์ล่าสุดนะครับ ที่เจอทางด้านของอีวิกาซูบัคหรือว่าเดมาคัสคอลซิน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านอีเดียอันเดรไอตันน่าจะเป็นแกนหลักและตัวใหญ่ที่สุดที่จะรับมือกับ sizing ของบัคได้ ทั้งแบบว่ายานิสโลเปสหรือว่าพอร์ทิสถูกไหม แล้วถ้าทางด้านเอตันเล่นดีเนี่ย การเก็บ offensive rebound ยังทำได้ การป้องกันวงในยังทำได้ดี หรือว่าถ้ายานิสได้ลงเล่นเนี่ย แล้วเขาเป็น main matchup อย่างที่ 2 เกมที่ผ่านมาใน regular season แล้วสามารถหยุดยานิสได้ดีนะครับ แล้วถ้าเขาสามารถหยุดยานิสได้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ โอ้โห คนกล่าวชื่นชมมาก ๆ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฮะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่านะมันสำคัญคือการที่มีเขาเป็นตัว third scoring option หรือว่าคนที่ทำแต้มเป็นคนที่ 3 ของทีมเว้ย ถ้าเขายังสามารถเล่น pick and roll ได้ดี เล่นการเก็บ offensive glass ได้ดีเนี่ย เราทำแต้มได้ มันจะยิ่งช่วยแบ่งเบาภาระครับ ของทางด้าน devin booker หรือว่าทางด้านของ chris paol ไปได้อีกเยอะเลย เนี่ยแหละครับ มันเลยมีหลายคนรวมถึงผมเองเนี่ย ก็แอบคิดอย่างนี้เหมือนกันนะว่าถ้า Deandre Ayton เล่นไหวเนี่ย หรือว่าเล่นดีในการเจอแบบพวกบ๊อบบี้ เจอยานิส เจอโลเปส เฮ้ย ดีไม่ดีซีรีส์นี้ในการเป็นแชมป์เนี่ยอาจจะเป็นของซันไปก็ได้นะครับ และมาถึงอีกอันหนึ่งฮะที่ทางด้าน The Ringer เป็นคนพูดไว้นะ หรือว่าเป็นคนเขียนไว้เนี่ยแหละว่า สิ่งที่จะเป็น X Factor มากที่สุด ไม่ใช่ผู้เล่นคนไหนเลยฮะ แต่เป็น Officiate ฮะหรือว่ากรรมการตัดสินเนี่ยแหละ แล้วกรรมการตัดสินเนี่ยเขา force ไปที่คนเดียวด้วยนะ จิ้มไปที่คนเดียวก็คือทางด้านของ Scott Foster ครับ เพราะว่ามันมีสถิติออกมาว่าทางด้าน CP3 เนี่ยนะฮะใน post season ตลอดอาชีพที่เล่นนะครับ ในเกมไหนเนี่ยหรือว่าในซีรีส์ไหนที่ Scott Foster เป็นคนเป่านะ ทางด้าน CP3 แพ้ไปถึง 11 Playoff ที่ Scott Foster เป็นคนเป่าฮะ เรียกได้ว่าเป็น rivalry เลยทีเดียว หรือก็คือแบบเป็นคู่รักคู่แค้นกันเลยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านดอลลิงเกอร์เลยบอกว่า เฮ้ย ไอ้ผู้เล่นคนอื่นน่ะมันไม่น่ากลัวหรอก แต่ว่าถ้าสกอตฟอสเตอร์มาเป่าเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ทางด้าน chris paul หนักใจมากที่สุดครับ เพราะถามว่าเฮ้ยไอการที่มีผู้ตัดสินที่แบบ ไม่เข้าข้างอ่ะประมาณนี้ดีกว่าว่าแบบเฮ้ยพอดีดเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ฮะถูกไหมคือแบบ เป็นสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆนะเว้ยที่ผมเจอแล้วแบบถามจริงสกอตฟอสเตอร์คือสิ่งที่ chris paul กลัวที่สุดเหรอ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้หมดครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกความเห็นหนึ่งที่เฮ้ยน่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกัน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเลยเป็นแนวที่แตกต่างออกมานะครับ แล้วสุดท้ายครับมาฟังทัศนคติกันว่าทางด้าน กูรูเนี่ยของทางด้าน The Ringer ให้ใครไว้บ้างว่าใครจะชนะนะครับ ทางด้านอูเกตตี้นะครับเขาบอกไว้ว่า โอเค งั้น Sun in 7 ครับ หรือว่า Sun ชนะไปในเกมที่ 7 แล้วกัน ทางด้านเมอร์ด็อกเนี่ยบอกว่า Sun in 6 ฮะ เช่นเดียวกับทางด้าน DY เหมือนกันฮะ เอ้ยหรือเดวีนอ่ะสักอย่างเนี่ยแหละว่า Sun in 6 คือตอนนี้พูดมา 3 คนนะครับจาก 5 คนเนี่ยก็คือยกไปให้ทางด้าน Phoenix Sun ทั้งหมดเลยนะครับจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่จะให้บัคส์ก็คือทางด้านดอลลิงเกอร์ที่บอกว่าบัคส์จะชนะได้ในเกมที่ 7 นะ รวมถึงแครมนะฮะที่บอกว่าถ้า Giannis เล่นเนี่ยซันจะชนะในเกม 7 แต่ถ้าไม่นะครับซันจะชนะในเกม 5 เนี่ยแหละฮะคือทัศนคติของทางด้านกูรูจาก The ฝั่ง The Ringer นะฮะเรียกได้ว่า 4 ใน 5 เนี่ยชี้ไปทางซันทั้งนั้นครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะจบในเกมที่ 6 หรือเกมที่ 7 เป็นส่วนใหญ่นั่นเอง มีแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่จะให้บัคส์ชนะ ซึ่งถ้าถามว่าบัคส์ชนะแบบรวดเดียวไหมก็ไม่ใช่ครับ เขามองว่าบัคส์จะชนะในเกมที่ 7 ด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนเนี่ยมองว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่สูสีมากๆ เช่นเดียวกับผมเองเช่นกันครับว่าเฮ้ยมันสูสีจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงในซีรีส์นี้ขอให้ทุกคนติดตามนะฮะไม่ใช่แค่ติดตามรอบ final แต่ติดตามช่องผมด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆแล้ววันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ